Hello MG ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องPAVARA CHANNEL ค่ะ เจอกันกับน้ำกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ค่ะน้ำก็อยู่กับเจ้าตัวนะคะ mg5 นั่นเองค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะน้ำก็พิเศษสุดๆเลย เพราะว่ามาพร้อมกับชุดแต่งอย่างนี้ค่ะ Wanrrick นั่นเองค่ะ และตัวนี้นะคะก็จะเป็นของค่ายนะคะ Forte Motor Thailand นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าน้องจะสวยแค่ไหน แล้วก็แต่งกับ mg5 ของเรานะคะ ลงตัวแค่ไหนเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ มาดูที่ด้านหน้าของเรานะคะ สเกิร์ตด้านหน้าของเรา นี่เลยจะเป็นสีนะคะ เทาตัดกับสีดำซึ่งตัวรถของเรานะคะ ก็เป็นสีเทา อันนี้ค่ะทาง Forte Motor Thailand นะคะเขาก็ออกแบบชุดแต่ง Wanrrick ให้มันนะคะเข้ากับตัวรถพอดีเลย แล้วก็ถือว่าออกแบบได้ลงตัวสมบูรณ์แบบเลยทีเดียวนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ของเขาค่ะก็จะมีคำว่า Wanrrick ตรงนี้ด้วยนะคะ ซึ่งทุกคนเห็นไหมคะว่าการแต่งของค่าย Wanrrick นะคะ หรือว่า Forte Motor นั่นเอง ก็จะแต่งให้นะคะ ลงตัวกับเจ้าตัว mg5 มากๆเลย แล้วก็สีนะคะก็จะตัดกันด้วยสีดำซึ่งทำให้รู้สึกว่ามันลงตัวสุดๆไปเลยนะคะ แล้วมาดูด้านข้างของเรานะคะ นี่เลยล้อนะคะ ก็จะเป็นล้อมาจากโรงงานเลยนะคะ เป็นสีแบบ two-tone ค่ะ แล้วก็เป็นแบบใบพัด 5 ก้านค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นดีไซน์แบบใหม่ด้วยนะคะ นี่กระจกมองข้างก็จะมีไฟเลี้ยวแบบ LED ให้ด้วยนะคะ อีกทั้งสเกิร์ตด้านข้างของเราค่ะ Wanrrick นะคะเขาก็เป็นสเกิร์ตนะคะ สีดำชิ้นเดียวอย่างนี้เลย มีความนะคะเรียบง่ายแล้วก็ลงตัวมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ สับท้ายของเรานะคะนี่เลยค่ะโดดเด่นด้วยนะคะ ไฟท้ายแบบ Leopard Claw นั่นเองค่ะ หรือว่ากรงเล็บเสือดาวนะคะโอ้ยเป็น signature ของเขาเลย แล้วก็มีคำว่า mg5 อย่างเงี้ยนะคะ ด้านท้ายมีสัญลักษณ์ MG ของเราค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะ ชุดแต่ง Wanrrick ของเราค่ะ เขาก็จะแต่งเป็นอย่างนี้เลยค่ะ ก็คือสปอยเลอร์หลังนะคะ แบบแนบสีดำซึ่งตัดกับตัวรถสีเทาพอดีเลย แล้วก็ดูลงตัวมากๆเลยค่ะ อีกทั้งสเกิร์ตด้านล่างของเรานะคะ นี่เลย ก็จะมีนะคะท่อหลอก2ท่ออย่างนี้เลยโดดเด่นมากๆเลยนะคะ แล้วก็ข้างหลังนะคะเขาก็แต่งเต็มระบบอย่างนี้เลย อีกทั้งมีคำว่า Wanrrick ค่ะ แล้วก็ตัดด้วยนะคะ สีแดงให้ความโดดเด่นมากๆเลยนะคะ กับสเกิร์ตด้านหลัง ถือว่าเท่แล้วก็ลงตัวสุดๆไปเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ชุดแต่ง Wanrrick ของเราค่ะ จะโดดเด่นมากๆเลย แล้วก็ไม่เหมือนชุดแต่งของค่ายอื่นนะคะ ก็คือด้านข้างของเราค่ะ ดีไซน์ของเขานะคะ ก็จะเป็นแบบ 2 ชั้นอย่างนี้เลยค่ะทำให้นะคะรถดูมีมิติมากขึ้นนะคะ ตัวนี้โดดเด่นมากๆเลยนะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการที่น้ำพามาดูนะคะ ชุดแต่งค่ะ Wanrrick ของเรานะคะ ซึ่งออกแบบได้ลงตัวแล้วก็เรียบง่าย และมีความหรูหราไปในตัวด้วยนะคะ และสำหรับลูกค้าท่านใดค่ะที่สนใจนะคะ ที่จะออกรถนะคะ mg5 พร้อมชุดแต่งอย่างนี้นะคะ ก็สามารถทักน้ำมาได้ที่เพจ PAVARA Cars ค่ะ หรือว่าโทรเบอร์ 065-941-4274 หรือว่า Line @official ของน้ำนะคะ แล้วก็มี TikTok @PAVARA Channel ด้วยค่ะ และสำหรับวันนี้ค่ะน้ำก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย